สวัสดีค่ะ อุ้ยดูเด็กๆ อ้าวดูนี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ แบบวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกคน นี่นะคะ คนโคตรเยอะเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะ เขาจอดรถกันแบบเรียงรายมากเลยดูคนสิ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปเลย เพื่อนเราอยู่นู่นนะคะ เพื่อนอีกคนอยู่นู่นนะคะ นู่นรอรถอยู่ ว้าว
But there's probably no parking left.
แล้วนี่เราก็เก็บไอ้
อุ้ยดูคนต่อแถวรอจ่ายตังค์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะไปเอาตะกร้านะคะ
You need some boxes?
Ja, gern.
Yes เขาเอาป๊อปใหญ่
Das ist etwa 3 Kilo hat hier Platz.
I want small one only.
Ja.
Und Sie wollen noch so?
I
Wir nehmen eine, ja.
Ja, danke schön. Nein, nein, ist gut, danke.
เอาไป ฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยไงพรุ่งนี้
Zum Helfen? Nein.
Geht so.
อเล็กเหรอ มาเน้นถ่ายรูปนะคะ
Yeah.
คนนี้เขาไม่เน้นเก็บค่ะ
Yeah.
Oh.
ฉันจะกินคาสวน
เออ ใช่อันนี้จะไปฝากที่ทำงานไง
ไปค่ะ เขาบอกให้ไปทางไหนนะ ทางนี้ปะ
เออ
นี่นะคะ คนโคตรเยอะเลย
From the blue one
ไปค่ะ
เราไปเริ่มตั้งแต่
ตามเพื่อนเราไปนะคะ คนก็มองใช่ไหมคะทุกคน คนมองชุดฉันค่ะ
สวยอ่ะ
ฉันว่าแค่ค่ะ แต่ฉันก็เอากล้องปิดหน้าอยู่ค่ะทุกคน คนเยอะมาก
เราต้องตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
คนเยอะมากค่ะ
เออเราเก็บไป แล้วเขาบอกว่าให้เรามาฝั่งนี้
อุ้ยดูเด็กๆ
แล้วเราจะอยู่ฝั่งไหนได้
ไปค่ะ เริ่มค่ะ Can you go here? โอ้ย สตรอเบอรี่ค่ะ เขาเก็บไปหมดแล้ว มันลูกใหญ่มันไม่มีแล้วอ่ะทุกคน เขาเก็บกันไปหมดแล้วอ่ะ เรามาช้าน่ะ โอ้ ได้อยู่ อุ้ยแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ เห็นไหม คนเยอะมาก เธอ
มันมีให้เราไหมเนี่ย
ที่จริงมันก็มีนะ แต่ว่าเราจะแบบ
ฉันต้องถอดแว่นอ่ะ เพราะว่าหาไม่เจอ
เราจะเลือกแบบ มันก็ยังไม่สุกดีใช่ไหมเนี่ย มันก็จะอย่างเงี้ย
แปลกว่าลูกเล็กกับแดงกับลูกใหญ่
แต่อร่อยนะคะ อร่อยปนขี้วัวค่ะ <laughs> สามีช่วยเก็บ Small one is okay.
You're not right yet? No? Oh, this one is good.
Sweet good.
Wow,
อือหือ ลูกมันเล็กเธอ นี่นะคะคือกิจกรรมที่คนที่นี่เขาชอบทำกันเนาะบ้านเรามันไม่ใช่เมืองหนาว ถ้าจะมีก็ทางเหนือไปเลยอะไรอะไรอย่างนี้เนาะหรือไม่ก็เป็นสวนแบบเป็น greenhouse เนาะแต่ดูดิทุกคนคนเยอะมากนะคะ เราไม่เน้นเก็บนะคะ เราเน้นถ่ายรูปตอนเดินเข้ามาแบบมีทุกคนมองชุดดิฉัน <laughs> มันแรด There that one see under see yeah.
โอ้โห แดดร้อนมาก
นี่ขนาดเธอถามว่าแดดไม่ค่อยจะออก ว้าว อันนี้นะคะ แต่ลูกมันยังไม่ค่อยแดงเนาะ แปลกเนาะลูกใหญ่มันยังไม่ค่อยนี่เนาะ
ไม่หรอกเธอ มันโดนเก็บไปหมดแล้ว
ใช่ เก็บอย่างเดียวไง มันจะได้รีบเก็บรีบไป อ้าว ดูนี่นะคะ อือหือ ดูดิ ลูกมันแปลกๆ You can take it. โอ้โอ้โหลูกนี้ลูกแดงมากเลย ดูนี่ ลูกสวยมากเลย หนึ่ง สอง อืม
Okay.
อือหือ อืม เราว่าฝั่งข้างหลังเราอ่ะ มันเป็นสวนที่เขาเก็บไปแล้วนะคะ มันก็แบบเนี่ย แต่ฝั่งนี้นะคะ ด้านหลังฝั่งนี้นะคะ ก็คือต้นเขายังแบบต้นใหม่อยู่เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฉันจะข้ามฝั่งค่ะ <laughs> เปิ้ลฝั่งนี้อร่อยมาก โอ้โห
สีแดง
อือหื อ ลูกเขาสวยด้วยเนาะ ดูดิ ลูกสวยนะคะ ลูกสวย ลูกสวยแล้วทำยังไงคะ สวย ลูกสวย อืม อืม
โอ้ยนี่มันเหมือน strawberry ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในทีวีอ่ะ
ซุปเปอร์เหรอ
ในภาพวาด
เออในภาพวาดอ่ะแล้วแบบ
ฝั่งนี้อร่อยมากสวนฝั่งนี้อร่อยมากเหมือนต้นมันยังใหม่อยู่อะ
เออเออเออ
เออใช่มันไม่ได้โดนเยอะอ่ะ
เอาใหม่สิ
อีกป่ะ
แต่จะบอกว่ากูเริ่มคันแล้วอะ
เล่นใหญ่ไว้ก่อน เออ
แต่ลูกสวยมาก อันนี้สียังไม่ค่อยได้นะคะจะอมเปรี้ยวหน่อยแต่ว่าสวย
อืม เออบางอันอะสีอะไม่ค่อยได้นะแต่ลูกสวยมากเลย
มันยังไม่ได้ไงมันยังไม่สุก
เนี่ยเธอดูดิ ลูกมันสวยมากเลยอะ
มันยังไม่สุกไงเธอ
แต่ไม่เป็นไรฉันกินได้หมด
จิ้มพริกเกลือค่ะ
เอาไปทำยำสตรอเบอรี่ อร่อย
อร่อยค่ะปนขี้วัวค่ะ
อืม ปุ๋ยอย่างดี
ทำไมฉันปวดฉี่วะ
อ้าวเฮ้ยมีห้องน้ำไหมอะ
มีฝั่งนี้ลูกใหญ่แต่ว่ามันในเริ่มไปแล้วอะ
สวยอ่ะ
ดูดิ
คันไว้เนาะ
ว้าวดูอันนี้นะคะนี่ ลูกใหญ่นะคะ นี่ ทุกๆคนจะบอกว่าคือมันฝั่งที่เราเก็บตรงนี้คือมันเยอะมากมันเป็นแบบ ที่เขายังไม่ค่อยเก็บกันนะคะก็มีบ้างแต่ฝั่งโน้นนะอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเก็บไปแล้วแล้วลูกมันก็ไม่ค่อยหวานนะคะลูกมันจืดแต่ฝั่งนี้คือแบบลูกสวยลูกกรอบแบบ หวานอมเปรี้ยวค่ะทุกคนอร่อยอ่ะกรอบๆอร่อย คือเราอะ เลือกเอากล่องเล็กนะคะ แล้วก็เก็บจนเต็มกล่องแล้วนี่ทุกคน นี่นะคะของเราเลือกเป็นกล่องเล็กประมาณ 1-2 กิโลนะคะก็เต็มแล้วนะจ๊ะแล้วก็เก็บไปถ่ายรูปไปหยิบใส่ปากไปนะคะก็รอเพื่อนๆนะคะที่เก็บอยู่เพื่อนๆจะบอกว่าลูกเขาสวยสวยจริงๆนะคะ แต่เราก็ไม่อยากเก็บเยอะ เดี๋ยวคนอื่นมาคือแบบไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะไม่ได้เก็บนะทุกคนคือถ้าเขาเก็บไม่ทันมันก็จะเน่าเนี่ยเน่าเน่าทิ้งอย่างเงี้ยนะคะคือคนมาเก็บกันแบบเยอะมากบางคนเอาแบบ 2-3 กิโลเลยนะคะ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ ผักสลัดนะคะ
มากัน
อันนี้นะคะปีแรกของนางนะคะนางก็จะตื่นเต้น
ปกติ
มันไปเก็บกองอยู่ตรงที่เดียวนะคะนางไม่ไหลนะคะนางก็เลยได้แต่ลูกน้อยๆสวยเนาะดูดิ
สวย
<laughs> เอ้าพูดเหมือนกันเลย <laughs> พูดเหมือนกันเลย
เธอดูสิ
ดูนะคะ เธอลองหันไปข้างหลังเธอดิฝั่งนั้นน่ะดูดิ
นี่เธอดูนี่
เธอดูข้างในดิ
มันสวย
สวยมาก
อือหือ
ดูดิ
มาด้วย เออเอามาอยู่
เอามา แต่ลูกแบบ
ลูกใหญ่ๆ
มากอะแล้วแบบ
ใช่ อันนี้เป็นพวงเธอ นะคะบางคนคือแบบว่าพอเขามาเห็นสวนฝั่งนี้ลูกใหญ่ใช่ปะเขาก็เทน่าเกลียดมากเลยอ่ะเธอดูดิเห็นไหม นี่นะเห็นไหมดูเขาเทลูกเล็กๆเนี่ยเททิ้งอ่ะ มึงก็กินไปสิวะ ในที่สุดนะคะเราก็ move on จากป่าสตรอเบอรี่ได้นะคะทุกคน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้แต่ต้องตัดใจนะคะเพราะว่ามันเต็มกันหมดแล้วนะคะของฝุ่นนี่ไม่ต่ำกว่า4 กิโลนะ นี่นะคะเขาก็จะมีสวนผักให้ด้วยนะเป็นผักสลัด
ไปทำไอศครีมค่ะ เราจะไปทำไอศครีม
เดินตรงไหน
เดินตรงไหนอะเราเดิน
ทัน
ตรงนี้
ตรงนี้ไหม
นี่เดินนี่แหละเดิน
เฮ้ยฟัง
อ่ะฮะ
My love can you give me my phone?
ว้าว นี่นะคะเป็นผักเพื่อนๆสามารถเก็บไปได้เลย อันนี้หัวเนี้ยที่เขาไปกินแทนมะละกอนะคะนี่
โคราบิ
อันนี้ผักชีลาวนะคะเปล่า <laughs> มันเหมือนมากเลยนะใบมันเหมือนแต่ว่ากลิ่นมันฉุนมากค่ะทุกคน ว้าวเก็บเองได้เลยนะคะแล้วก็ไปจ่ายตังค์ ว้าว
Das verträgt doch die schmecken die
อ่ะสองคน
Singapore Airlines.
That is Swiss Airline.
Thailand.
No, that's not how. They also they now bought for €600. That's just in Zurich.
แอบถ่ายอ่ะ อาปากกว้างเลย
ซูมบ่ได้ค่ะซูมบ่ได้
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
เอวิ่งเอ
ใครคือเอ
เอไหน
เอ้า เยอะมากฉันเห็นเธออยู่ตอนที่เธอมุดมุดโผล่โผล่ โอ้โห
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะเดินไปต่อคิวเพื่อที่จะจ่ายตังค์นะคะทุกคน นี่นะคะคิวจ่ายตังค์อยู่ข้างหน้าค่ะ ว้าว
ทวินก็ได้อะนั่นแหละทวิน
นี่นะคะเดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้นะคะของเรา ให้เขาจ่ายตังค์ตรงนี้เขาจ่าย card ได้ด้วยนะคะ ย่าเอา นี่นะคะทางก่อนที่จะเข้าไปตรงสวนสตรอเบอรี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือน สวนผักสวน garden นะคะ ที่คนเขามาเช่าเอาเนาะแต่ว่าด้านหน้าตรงนู้นนะคะเขาจะมีดอกไม้ที่เพื่อนๆสามารถตัดได้ อันนี้เป็นในสวนของคนอื่นเขานะแต่ว่าเรามาถ่ายรูปค่ะทุกคน
ที่เขาเช่าเขาแบบ
นี่เห็นไหม
ไว้แบบว่าปลูกนู่น
จัดสวยมากดอกไม้สวยมากค่ะ
ดอกไม้อะสวยจังเลย
ดอกไม้จ้ะ
ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเขามีที่จอดรถสำหรับ เขามีที่จอดรถสำหรับตัดดอกไม้ต่างหากนะคะทุกคน นี่นะคะเขาก็จะมี ปกติเขาจะมีกรรไกรวางไว้ให้นะอ๋อ มีแต่ด้ามนะคะนี่ แต่ ไม่เห็นราคาเลยอะตรงนั้นใส่ตังนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะไม่มีคนนั่งเก็บเนาะ นี่นะคะ ใส่ตัง คนที่นี่เน้นแบบความซื่อสัตย์จ้ะ นี่นะคะ เป็นสวนเขาน่าจะมี60 รับเบิลนะคะ ต่อหนึ่งอันนะคะ ต่อหนึ่งก้านนะคะ ไปเดินเข้าไปข้างในกัน เราอาจจะไม่ตัดหรอก พาเพื่อนๆมาดูเฉยๆ พาเพื่อนๆมาดูเฉยๆนะคะ แต่มันสวยอะดูสิ ดอกอะไรเอ่ย โอ้โห ดูตรงนี้นะคะ ดอกนี้สวยมาก เราจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ เป็นดอกไม้ช่วงสปริงอะค่ะ เนี่ยดอกเขาจะอย่างนี้เลย อันนี้เราไม่แน่ใจว่าก้านเท่าไหร่นะคะ แต่สวย ดูดิ สวนสวยมากค่ะ
เออเออ ทำ เอออย่างนั้นแหละ
พยายามกันเนาะ
โอเค ได้ไหม
คนถ่ายก็ถ่าย คนโพสต์ก็โพสต์ไปอะ
เรื่องของเรื่องมองไม่เห็นเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ๊ย
ไม่ได้ใช่ไหมหัวขาด
ไม่ดอกไม้บาด
ตอนนี้นะคะ คิวรอต่อแถวเข้าสวนคือแบบ ยาวมากค่ะทุกคนจนเขาต้องปิดถนนฝั่งนี้แล้วนะคะ
Die sind ja der Gerbe.
ตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่า คนเริ่มเยอะมากเลยนะคะ ตอนที่เราออกมาคือแบบต่อแถวกันเพื่อที่จะเข้าสวนคือเยอะมากนะคะ และนี่นะคะก็คือสตรอเบอรี่นะคะที่เราไปเก็บมาในวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ดูเป็นดอกนะคะ แต่จะบอกว่าที่สวิตนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบสตรอเบอรี่เยอะมากที่ชาวสวนนะคะเขาก็จะเปิดให้แบบคนทั่วไปนะคะ ได้เข้าไปเก็บใช้บริการนะคะ แต่ราคาเขานะก็อาจจะสูงหน่อยนะคะกว่า สูงกว่าที่เพื่อนๆซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่า อันนี้นะเราจ่ายน่าจะอยู่ที่ประมาณกิโลละ7ฟรังก์กว่านะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่เขาชาร์จเยอะ เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่ไปเก็บสตรอเบอรี่อย่างเรานะคะ ก็จะกินเก็บยัดใส่ปากมากกว่าเก็บยัดใส่กล่องนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเราอีกคนนึงนะคะ วันนี้เรากินสตรอเบอรี่เยอะมาก กินแบบ กินอิ่มอ่ะ อิ่มเลยอ่ะ กินคาดว่ากินประมาณแบบเกือบที่จะเท่าที่เราเก็บมาเลยนะคะ ทุกคนเนาะนี่แหละค่ะก็คือกิจกรรมในวันนี้ช่วงที่จะเข้าหน้าร้อนเต็มๆแบบนี้นะคะเขาก็จะแบบชาวสวนช่วงหน้าสตรอเบอรี่ช่วงหน้าผลไม้นะคะเขาก็จะมีแบบเนี้ยให้เก็บ แล้วก็เดือนหน้านะคะ หรือเดือนถัดไปเราไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็นพวกเชอร์รี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเชอร์รี่เราต้องไปค่ะเชอร์รี่ปีนี้ห้ามพลาดปีที่แล้วเราพลาดนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ ขออนุญาตแบบไปทำความสะอาดสตรอเบอรี่ก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ